ตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
เดิน เดินห่างไปนิดนึงเมื่อกี้
ปัจจ
Wi-Fi หาย
เวทิตา
ผมเดินไกล
วินยูหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะหิโก
Wi-Fi ขาดนะครับ เดินห่างโทรศัพท์
โพวินยูหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะหิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะหิโกปัจจตังเวทิ
เดินไม่ทันนะครับ เมื่อกี้นี่กลับทาง โอภควตาธัมโม ติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปะนะ
หิโกปัจจตังเวทิตัพโพ
วินยู
หิติสุภาคาโต
ภควตา
ธัมโม
สันทิติโก
อากาลิโก
เอหิปัสสิโกโอปะนะหิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะหิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก
เอหิปัสสิโกโอมะนะหิโก
สวัสดีครับพี่บุญนำ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสายุคานิอาถปุริสปุคลาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ เนโยปาหุเนโยทักขิเนโย ชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
จัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย
ตังบุญญาเขตังโลกัสสติ สาวกสังโฆ โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆ โยปาหุเนโยทักขิเนโย อีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ โนภะคะวะโต สังโฆ